สวัสดีครับ มาออกกำลังกายด้วยกันครับ มาวิ่งรับอากาศยามเช้าครับ เริ่มอากาศหนาวแล้วครับ อากาศเย็นสบายดีครับ มาครับมาวิ่งด้วยกันครับ
ครับต้องยืดเส้นยืดสายครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อยืดตัวครับคลายตัวออกก่อนนะครับ ก่อนออกกำลังกายจะได้ไม่บาดเจ็บครับทำให้เป็นกิจวัตรครับเป็นนิสัยครับ ยืด ครับให้กล้ามเนื้อ เกิดการผ่อนคลายครับผ่อนคลาย โดดสักเล็กน้อยครับ วิ่งเบาๆก่อนครับเหมือนเดิมครับ ตามสเต็ปครับวิ่งเบาๆโดดชมธรรมชาติไปครับ ให้ปอดขยายตัวครับแล้วก็กล้ามเนื้อนะครับ เกิดการผ่อนคลายครับ ผ่อนคลาย ให้ มีการยืดตัวครับ จะได้ไม่บาดเจ็บมากครับ แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆครับเพื่อสุขภาพครับ วิ่ง นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ต้องเร็วมากนะครับในช่วงแรกนะครับ ดูไปชมธรรมชาติไปครับ หายใจลึกๆครับ สูดอากาศยามเช้าครับวิ่ง ชมธรรมชาตินะครับดู สิ่งก่อสร้างครับ ดูกิจกรรมของชาวบ้านครับ วิ่งเข้าไปนะครับ ตามถนนหนทาง ที่ไปได้ครับ ที่ เป็นสามารถสัญจรได้ครับ อาจจะทางดีบ้างไม่ดีบ้างครับ เราก็วิ่งได้ครับ ก็ตาม ความเหมาะสมครับ วิ่งไปนะครับ วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับครับ วิ่งไป เรื่อยๆครับเรื่อยๆนะ ฝึก จิตฝึกสมาธิครับวิ่งจดจ่ออยู่กับการวิ่งครับ ดูธรรมชาติสวยงาม บางช่วงบางจุด ก็ยังไม่มีการเก็บเกี่ยวครับก็ยังมีสีเขียวนะครับจากต้นข้าว ให้เราดูสบายตาครับ ก็วิ่งไป ครับชมธรรมชาติไป ไม่ต้อง เร่งรีบมากครับ ไม่ต้องเร่งรีบมาก ทำให้ปอดมันขยายตัวครับ ขยายตัวนะครับสูดอากาศ เข้าไปลึกครับหายใจยาวๆครับวิ่ง ค่อยๆไปนะครับเสร็จแล้วก็มาลองฝึก speed ดูบ้างครับ ฝึก speed นะครับ สักเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้เกิดความกระชับตัวครับ บ้างครับ ก็ได้กำลังขาดีครับ ได้ความกระชับ ได้การฝึกปอดนะครับ ในช่วง หนึ่งครับ ความแข็งแรงของปอดนะครับวิ่งสปีดดูจัก สองสามรอบครับสองสามรอบ ก็เพียงพอแล้วครับ เสร็จแล้วก็มาคูลดาวครับคูลดาวผ่อนคลายนะครับผ่อนคลาย นะครับให้ กล้ามเนื้อผ่อนคลายนะครับลดการบาดเจ็บนะครับ ครับทำให้เป็นกิจวัตรครับเป็นนิสัยครับทั้งก่อน และหลังออกกำลังกายนะครับมีการยืดหยุ่น กล้ามเนื้อนะครับ เพื่อ ลดการบาดเจ็บครับนี่คือส่วนสำคัญครับ เราจะได้วิ่งนานๆครับวิ่งในทุกวันทุกวันนะครับ มาครับ
ขอบคุณทุกท่านครับที่มาให้กำลังใจครับ โอกาสหน้ามาพบกันใหม่ครับ ในคลิปต่อไปว่า จะเป็นอย่างไรครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ